ทำไมเธอยังไม่เข้าไปข้างใน
ฉันมีคุณสมบัติพร้อมที่จะเป็นครูจริงๆหรอ
แน่นอน เธอมี ไม่งั้นทำไมฉันถึงเจอเธอที่นี่ล่ะ ผู้อำนวยการฉินก็พึงพอใจกับที่เธอสัมภาษณ์เมื่อกี้มาก เร็วเข้า ฉันแน่ใจว่าพวกนักเรียนจะชอบเธอมาก
ขอบคุณ ขอบคุณนะ ฉันจะทำให้ดีที่สุด
หลู่เจี๊ยะ เธอทำได้ มันก็แค่พวกเด็กนักเรียน พยายามเข้า
สวัสดีทุกคน ฉัน ฉัน ฉัน
นี่คือครูสอนภาษาอังกฤษคนใหม่สุดสวย อาจารย์หลู่ ทำไมพวกนายไม่ทักทายอาจารย์ของพวกนายล่ะ ยินดีต้อนรับ อาจารย์หลู่
อาจารย์ชู อาจารย์ไปพาเทพธิดาคนนี้มาจากไหน
อาจารย์ชู เรารักอาจารย์มาก ถ้าครูสอนภาษาอังกฤษในชั้นเรียนอื่นสวยระดับจังหวัด งั้นครูสอนภาษาอังกฤษในชั้นเรียนของเราก็สวยระดับประเทศอย่างแน่นอน
อาจารย์หลู่ อาจารย์ชูพบคุณได้ยังไง
อาจารย์หลู่ อาจารย์เคยไปเรียนที่ต่างประเทศไหม
อาจารย์หลู่ อาจารย์อายุเท่าไหร่แล้ว
ทหารในกองทัพของเราก็ซื่อๆและไร้เดียงสาเช่นกัน นี่คือหนุ่มสาวงั้นเหรอ
อาจารย์หลู่โสด เธอกับครูเคยอยู่ในกองทัพเหมือนกัน เสียแต่ว่าเธออยู่ในกองกำลังรักษาสันติภาพ แต่ก็ยังเป็นนักเรียนดีเด่นที่จบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารระดับแนวหน้า เพราะฉะนั้น การสอนพวกนายก็เหมือนกับการเชือดไก่ด้วยวัวกระทิง
อาจารย์ชู อาจารย์ไม่ควรพูดอีกต่อไปแล้ว ให้อาจารย์หลู่พูดเถอะ
อาจารย์หลู่ อาจารย์มีงานอดิเรกอะไร
งานอดิเรกของครูหรอ
รับนี่ไป
ฮิฮิ งานอดิเรกของครูคือ ฝึกซ้อม ฝึกซ้อม แล้วก็ฝึกซ้อมไงล่ะ ปกติครูสอนภาษาอังกฤษของเธอมีงานอดิเรกอะไรกันล่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ